สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาเก็บเห็ดผึ้งสีพีชหรือว่าที่เราเรียกว่า Bicolor Bolete ตอนนี้ก็ เห็นอยู่ดอกหนึ่งตรงนี้ละ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณเดิมที่เราเคยเก็บกันทุกปีอะนะ เก็บเลยสวยเลยใช่ไหมล่ะ อ่อนๆเลยไหม
อือฮึ
สวยมากเห็ดพันธุ์นี้เขาจะสวยนะเนื้อข้างในเขาจะเป็นสีเหลือง แล้วก็หัวด้านบน ตัวของเห็ดก็จะเป็นสีส้ม ก็คือ เป็นลักษณะเด่นของเขาเลยอะ่ะ สวยแล้วก็กลิ่น เวลาเราหั่นผ่ามากลิ่นดมก็จะเป็นกลิ่นของ ซุปเนื้อ เป็นกลิ่นซุปเนื้อ ใช่เหมือนซุปเนื้อก้อนที่เราต้มซุปกินนั่นแหละ เป็นกลิ่นนั้นเลย นี่ตรงนี้กลุ่มเบอเริ่มเลย อุ้ยหลายดอกมากเลยนะ ดูสิ โอ้ย
กี่ดอก หกดอก
หลายดอก กี่ดอกนับกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอกเจ็ดดอก
หนึ่งสอง เจ็ดดอกเป็นไงตบแล้วเสียงเป็นไง <laughs> ตบเสียงมันน่ารักเนาะ เราก็จะมาเก็บกัน
ก็คือมันเป็นเห็ด แน่น
แน่นมากใช่ไหม
แน่น
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
หอม
คือขนาดเขาก็กำลังโอเคอะขนาดนี้เนาะ ดึงมาเลย เหมือนขนมปังอ่ะ <laughs> เนาะ เห็นเหมือนขนมปังมากๆ เป็นไงมั่ง ดึงยากไหม
นิดหน่อย
มันแน่นใช่ไหม
อือหือ
โอ้ยสวยเนาะดูสิโอ้ยสวยมากเลยอ่ะ เราก็จะมา
โอ้ย
ทำความสะอาดกัน สวยงามอ่ะ สวยงามมากๆ ความรู้สึกเป็นไงบ้างเวลาหั่นปอกเห็ด
ชอบ
มันเป็นไง
มันเหมือนปอกมะม่วง ชอบเวลาเห็นสีข้างในมันอะสวย
ใช่
มันแน่นไม่เหมือนเห็ดอย่างอื่น บอกไม่ถูก เนื้อมันดีดี
สีเขาแบบจะเป็นสีแบบ เหมือนมะม่วงเลยอะ เนาะ
อืม แล้วกลิ่นน่าจะหอมมาก หอมเป็นซุปเนื้อมากๆเวลาตัดเลย
เดี๋ยว ก็คือเห็ดผึ้งพันธุ์นี้สีสวยที่สุดตั้งแต่เก็บมา
ไม่แล้วตรงสวนเนี้ยที่เนี่ยก็จะไม่เหมือนที่อื่นมันจะไม่มีแมลงกินเลยนะแล้วมันจะสวยเนื้อแน่นอย่างเงี้ย
บริเวณนี้ไง ใช่ปกติเราเก็บป่าอื่นบางทีก็มีแมงเจาะบ้างอะไรบ้างแต่ที่นี่ไม่เคยมีเลยนะที่นี่เป็นป่าเดียวที่ไม่มีแมลงเจาะไม่รู้เพราะอะไร
อืม ขามันก็จะสวยอืม
หรือว่าป่ามันโล่งปกติแล้วแมงมันจะแบบเยอะเวลาถ้าป่ามันทึบๆป่ะไม่รู้นะ โอเค เราก็ เก็บ ใส่ถุง ไอ้พวกนี้เราก็ หมกเขาไว้ที่เดิมเขา ให้เขาเกิดปีหน้าเนาะ ที่นี่เกิดเยอะทุกปีคือแบบมาเก็บนี่เรียกว่าได้กันเป็นถุงๆปีอ่ะกินไม่หมดอ่ะต้องเอาไปแจกเพื่อนเลย โอเคไป เก็บใส่ถุงไป ตรงนี้เจอ3ดอก น่ารักนะเนี่ย นี่อีกดอกนึง น่ารักมาก ยุงเยอะใช่ว่านะยุงเยอะมาก
มากๆ
ไหนน่ารักไหม
อือหือน่ารักดี
กำลังเห็ดกำลังอ่อนๆเลยนะ3ดอกอ่อนๆ ตรงนี้ถ้ากินไปหมดแล้ว โอเคดูต่อ Three Sister ใช่ไหม
สามพี่น้อง
Three Sister สองดอกน่ารักจังเลยอ่ะ
อุ้ย
ไหนดูหน่อยสิ น่ารักเนาะ
มากๆน่ารัก
โอ้โหกำลังอ่อนๆเลย
มากๆอืม สวยงาม
น่ารักน่ารัก มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้โหปีนี้เห็ดมันเยอะจริงๆนะเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
โอ้โห
กำลัง
เยอะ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 
งามๆนี่อีกหนึ่ง
นี่ดูตามทางนี่
ไม่เอาสัตว์ป่า
โอ้โหเยอะจังเลยนี่อีกกลุ่มใหญ่มาก แล้วลองดูนะ ข้างล่างเป็นน้ำอะเนาะ เนี่ยด้านบนเนี่ยโอ้โหไอ้นี่ก็อีกพันหนึ่งนะ ก็เป็นเห็ดผึ้งนี่แหละแต่อีกพันหนึ่งโอ้โหแถวนี้โอ้โหโอ้โหนั่น ลงไปข้างล่างกันเยอะแยะไปหมดเลยอะ โอ้ย เยอะมากเยอะถึงเยอะถึงเยอะ
ฝนมันเยอะไงปีนี้
โอ้ยเยอะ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  โอ้ยตรงนี้แหลกลานไปหมดละ โอ้โหนั่นข้างในเยอะ โอ้ยนู่นนู่น นู่นไหนดูหน่อยดิ โอ้ยอันนี้กินไม่ได้แล้วค่ะ นู่นดูข้างในนู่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 น บนขอนนู่นนู่นนู่น
สีแดงๆนะสวยใช่
เห็ดผึ้งสองสีเต็มไปหมดนู่นสีแดงๆใช่หมดพวกนั้นกินได้ แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็ โตใหญ่กันไปหมดแล้วอะ โอ้ย เยอะ อุ้ยนี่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 ดูกลุ่มนี้ค่ะดูกลุ่มนี้ อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยน่ารักน่ารัก โอ้โหกำลังกินเลยเนี่ย กำลังกินเลยค่ะนี่ เดี๋ยววิ่งไปเอาถุงมาเก็บกันค่ะอันนี้ก็คือ ขับรถผ่านแล้วก็เห็น อยู่ ริมทางโอ้โหเยอะมากเลย ป่าตรงนี้เนี่ยค่ะดูไปตาม ข้างทางเต็มไปหมดเลย โอ้โหแต่กลุ่มนี้น่ารักจังเลย เฮ้ยน่ารักเลย สวยมากๆดูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆสวยมากขนาดกำลังแบบน่ารัก เทียบกับมือ โอ้ยน่ารักมาก ปีนี้ฝนตกเยอะ เห็ดเต็มเลย จริงๆเราก็ออกมาเก็บเห็ดกันเยอะนะแต่ว่า ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอกันเท่าไหร่ช่วงนี้ ดึงมากองไว้กัน โอ้ยน่ารักมากอ่ะ อุ้ย น่ารักมากๆน่ารักมาก โอ้ยกลุ่มนี้ถ้า จะสวยละ ถ้าจะอร่อยนะ โอ้ย
เฮ้ยหักแล้วขอโทษที
ไปเก็บใส่ถุงไปก่อนเอาไปทำความสะอาดที่บ้านน่ารักมากเลยอ่ะ
ตรงนี้ก็มีอีก2อัน
ตรงนี้ก็น่ารักนะ
สวยงาม
สวยงามอ้วนปุ๋งเลย ดอกนี้ไม่รู้ว่ามันหลุดอยู่นานหรือยังไม่เอา เก็บใส่ถุงด้วยก่อนเนาะ ดูต่อเดี๋ยวมาดูมีเยอะแยะ เยอะเยอะเยอะมากข้างในนั้นเต็มเลย ทีนี้เรามาทำความสะอาดเห็ดกันที่เก็บมาเมื่อกี้นี้ เตรียมถุงว่าเดี๋ยวใส่ถุง ที่เมื่อกี้เราเก็บมากัน เพราะอีตรงเมื่อกี้มันมืด ก็เลยเก็บมาก่อน แล้วค่อยมาตัดทำความสะอาดกันทีหลังเนาะ
อือฮึ
เราจะได้ทำกับข้าวกินกัน สวยอะรอบเนี้ย
เตรียมทำเลี้ยงแขกแหละ
<laughs> เป็นเห็ดเล็กๆนะ ยังอ่อนๆนะเนาะ ก็ขับรถ เจอมันอยู่แบบตามชายป่าข้างๆทางด้วยนะ แล้วมันสวยนะ มันขึ้นกันเป็นกลุ่มๆกลุ่มๆฝนตกเยอะขึ้นมันเต็มไปหมดเลย
อืมอันนี้คนละชนิดนะเนี่ย
เหรอ
อือฮึ
ดูสิสวยใช่ อู้ สวยเชียว ดอกขนาดนี้ก็กำลังแบบ กินอร่อย ก็คือปีนี้มันเยอะนะ เราก็ ตัดทิ้งแบบไม่ต้องเสียดายกันเลยทีเดียว <laughs> เดี๋ยวไปเก็บใหม่มีเยอะเต็มไปหมดเลย ได้เยอะเลยนะเนี่ย อุ้ย ผัดได้จานใหญ่ๆเลยล่ะไปเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกัน